นายรู้ไหมว่าตอนนี้ นายคือคนที่องค์กรหมายหัว ถ้าฉันไม่เอานายมาซ่อนไว้ที่นี่ นายคงได้ตายไปแล้ว ฉันให้เวลานายหนึ่งวันเพื่อตัดสินใจ จุนเจอ ไปกันเถอะ ครับ พวกเขาเอาแกไปซ่อนไว้ในคุกใต้ดินในห้องลับนี้ ทำไมฉันต้องเสียเวลาหานายมาตั้งนาน อย่าโทษฉันเลย ฉันก็แค่ทำตามหน้าที่ที่นายสั่งเท่านั้น <laughs> อะไรวะเนี่ย หุ่นเหรอ <laughs> นายถูกหลอกคนแล้วล่ะ น่าเสียดาย ฆาตกรนั้นเราได้ย้ายไปยังสถานที่ที่ปลอดภัยแล้ว ถึงว่าล่ะ ที่โรงพยาบาล เมื่อนายเห็นลี่เวียนครั้งแรก ถึงจะฆ่าเธอ เป็นนายนี่เองที่เป็นหนอนบ่อนไส้ เอาล่ะ ถ้านายบอกว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังแล้วก็ ฉันก็จะไว้ชีวิตแก กลายเป็นฝีมือของนายเหลียว หัวหน้าแก๊งกิเลน แก๊งกิเลนและแก๊งสุชาคุ สูสีกัน แก๊งกิเลนไม่หาเรื่องใส่ตัวเรา มันไม่คุ้มค่า ดูนายเกินตัวแต่ของแก๊งละ พี่ใหญ่ ให้ช่วยนั่นน่ะมันทรยศคุณไปแล้ว จะไปเสือเข้าไปอย่างเนี้ยไม่มีปัญหาหรอกครับ ฉันไม่ปล่อยคนที่ทรยศฉันไปหรอกเฉยๆหรอกนะ นายเหลียวเองก็เช่นกัน เข้าใจแล้ว อาชีพของเราสิ่งที่ต้องห้ามมากที่สุดคือการทรยศ แม้ว่าเขาจะรับเงินแล้วก็ใช่ว่าจะมีชีวิตอยู่เพื่อใช้มันได้ กูจิงเย่ ไปข้างนอกเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ ได้ไหม เมื่อไหร่ฉันจะได้มีโอกาสสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับกู้จิงเย่เนี่ย เขาเริ่มระแวงฉัน แล้วที่ฉันทรยศกู้จิงเย่ เหมือนระเบิดเวลา ถ้าไม่แก้ไข ก็อาจจะฆ่าฉันได้ทุกเมื่อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร วิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้ชายและหญิงใกล้ชิดกันมากขึ้น ก็แค่ทำให้ระยะห่างไกลเป็นค่าลบไปไวยังไงล่ะ พลิกเกม กลับมากลายเป็นผู้ควบคุม ลี่เวียน เธอไม่ได้โง่ขนาดที่จะใช้ความใคร่เสน่หาตื้นๆมาลบล้างการทรยศของเธอได้หรอกนะ คือจริงแย่ ฉันไม่ได้จะฉันจำไม่ได้แล้ว ตอนนี้ เธอเป็นได้แค่นกขมิ้นน้อย ที่อยู่ในกรงของฉัน ฉันอยากจะทรมานเธอหรือฆ่าเธอ เธอจะคิดว่าเธอจะต่อต้านได้เหรอ ฉันเพียงแค่อยากจะมองดูเจ้าดิ้นรนจนตาย ตายอย่างสิ้นหวังก็เท่านั้น หยุดนะหยุดนะหยุดพูดเถอะ คุณครับ เข้าไปไม่ได้นะครับ นี่แกกล้าขวางทางฉันเหรอฮะ เอ๊ะ เจ้านายไม่เข้าไปจริงๆนะครับ โอ้ย ออกไปให้พ้น ว่าทำไมถึงแม่ฉันเข้ามา เขาซ่อนผู้หญิงไว้ในห้องนี้นี่เอง เธอเป็นใครเนี่ย ถ้าเหมือนว่าเมียหลวงมาตามจับเมียน้อยอย่างนั้นเลย เอาเถอะ แต่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นใคร คู่มือการเอาชีวิตรอดข้อแรก ยิ้มเข้าไว้ คนดีนะไม่ตีคนยิ้ม สวัสดีค่ะป้า อยากทานมันฝรั่งทอดไหมคะ หมากู้จิงเย่เหรอ เขาไม่อยู่แล้ว ฮะ เธอเรียกฉันว่าอะไรนะ อ้ายยายผู้หญิงโง่ เธอรู้ไหมว่าตัวเองอายุเท่าไหร่ เธอมาเรียกฉันว่าป้าได้ยังไง ฉันอายุน้อยกว่าเธอตั้งหนึ่งปีสี่เดือนยี่สิบเอ็ดวันสิบเอ็ดชั่วโมงสี่สิบนาทีหกสิบสามวินาที เธอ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 ทำไมถึงกล้าพูดมันออกมาแกตายแน่ ใจเย็นครับใจเย็นครับ เออ คุณเป็นอะไรเนี่ย ทำไมถึงได้ดูร้อนรนขนาดนั้นล่ะ ร้อนรนเหรอ ได้สิ งั้นฉันจะบอกให้นะ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้แผนชั่วร้ายของเธอละ เธอคิดว่าเธอจะใช้ความเห็นอกเห็นใจของกู้จิงเย่เพื่อดึงดูดความสนใจจากเขา หน้าด้าน แผนโง่ๆแค่นี้แค่จะอยู่ใกล้เขาใช่ไหม เออคุณเข้าใจผิดแล้วล่ะ ที่จริงกู้จิงเย่เขา ความจำเสื่อม นี่แกล้งทำเหรอ ฟังฉันให้ดีๆนะ ฉันชื่อติงลู่หญิง เป็นแฟนสาวตัวจริงของกู้จิงเย่ แกเป็นเมียน้อยไร้ยางอาย ที่บอกไปจากที่นี่ซะ อย่าคิดว่าการแกล้งทำอ่อนแอ จะทำให้กู้จิงเย่รักเธอได้ แกมันก็แค่ผู้หญิงป่าเถื่อนเจ้าเล่ห์ กู้จิงเย่น่ะเขาเลี้ยงแกเพราะแกยังมีประโยชน์กับเขาอยู่ จำไว้ซะ